ก็สวัสดีครับนี่ต่อเนื่องกันเป็นคลิปที่2นะ หลังจากที่เราพูดตัวตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อไปแล้วนะนี่ มาพูดคุยกัน เกี่ยวกับตัวนี้กันบ้างนะครับตัวตอนครึ่ง นะหลังจากที่ตอนเดียวไปแล้วก็ตอนครึ่ง ขับเคลื่อน4ล้อกันบ้างเอ้าจะมีอะไรใหม่และน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับต้องเลื่อนอยู่พักหนึ่งนะนี่ ชอบเว็บไซต์ของ Isuzu นะเขาให้รายละเอียดค่อนข้างที่จะ ครบนะอีกนิดเดียวก็จะครบแล้วนะคุณคิดดูแบบไอ้ยะ ครบครันนะรายละเอียดเนี่ยแน่นนะแล้วก็เว็บไซต์ใช้ง่ายนะ ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งว่ะโคตรแบบดีนะ ถ้าให้คะแนนเว็บไซต์รถยนต์ที่ดูง่าย รายละเอียดครบเนี่ย ก็ต้องเป็นเว็บไซต์ Isuzu จริงๆนะใช้งานง่ายนะนี่คนแก่ก็ใช้ได้ว่ะสุดยอดไปเลยลูกพี่ ดีจริงๆนะไม่ได้อวยนะคุณลองไปเข้าเว็บไซต์ Isuzu เล่นดูได้นะ ยังไม่ต้องดูตัวจริงก่อนก็ได้นะเพราะว่าตัวจริงที่โชว์รูมก็น่าจะยังหาดูได้ยากอยู่นะนี่เราก็มาดูที่เว็บไซต์กันก่อน นะหรือไม่ก็ไปดูในช่อง YouTube ที่เขาเป็นเซลล์นะเขาได้มีโอกาสได้ไป ดูตัวจริงนะตัวจริงกับในเว็บมันก็จะ แตกต่างกันนิดนึงแหละนะแต่เราดูในเว็บกันก่อนนะเพราะเราไม่ได้ว่างไปดูตัวจริง <laughs> เอ้าเดี๋ยวมาดู ก็กูกับอาจจะน่าหูนิดนึงก็ขออภัยนะพ่อลูกอ่อน นะ ก็นี่ตอนเดียวกับ <laughs> ไม่ใช่ตอนเดียวสิตอนครึ่งขับเคลื่อน4ล้อนะนี่เราจะพูดถึงรถที่ไม่เหมือนเพื่อนนะส่วนมากเขาจะดู V-Cross ดู Highlander อะไรพวกนี้นะ4ประตู นะ Space กง Space Cab Cab 4อะไรพวกนี้นี่เรามาเน้นแบบตอนเดียวกับเคลื่อน4ล้อนะรถใช้งานตอนครึ่งขับเคลื่อน4ล้ออะไรพวกนี้นะ ดีกว่านะ โอเคนะเป็นไงดีไซน์ด้านหน้าโดนใจกันหรือเปล่า รถสีส้มก็ต้องเปลี่ยนสีปากกาอีก สีเขียวนะ นี่กระจังหน้าก็สวยงามนะเห็นไหมสวยไหม นี่จะแตกต่างจากตอนเดียวเลยนะนี่ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นโครเมียมหรือเปล่า นะ ตรงนี้เป็นเทาอ่อนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ค่อยไปดูตัวจริงอีกทีหนึ่งแต่ว่าดีไซน์ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมนะครับสวยเซ็กซี่ขยี้สาวกอีซูซุนะครับต้องซื้อนะ ต้องซื้อนะสาวกอีซูซุต้องซื้อเลยนะซื้อแล้วรีวิวให้เราดูด้วยนะครับ นะนี่ไฟหน้านี่โคตรสวยนะไฟหน้าซีวิกชัดๆเลยนะเนี่ย นะนี่ไฟหน้าค่อนข้างที่จะดีไซน์สวยดูดี นะไฟเลี้ยวก็ย้ายไปอยู่ในหลอดไส้แล้วนะ ย้ายจากหลอดไส้ด้านล่างตรงนี้นะมาอยู่ข้างบนแล้วก็ถือว่าสวยงามนะ ไบบีม LED นะ ไฟตัดหมอกก็ LED อยู่แล้วเพราะตัวนี้เป็นเกรด Z นะ ตอนครึ่งขับเคลื่อน4ล้อมีเฉพาะเกรด Z เกรดเดียวนะครับล้ออัลลอยก็ขนาด 18 นิ้ว เปลี่ยนลายใหม่นะเป็นสีเงินเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็ดูดี นะกระจกมองข้างสีเดียวตัวรถเหมือนเดิมมือจับโครเมียมเหมือนเดิม นะมีช่องดักอากาศตรงนี้นะครับ นะส่วนก็ดีไซน์ด้านท้ายนี่ไฟท้ายโดดเด่นขึ้นมาเลย ตัวตอนเดียวเนี่ยไฟท้ายไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะเหมือนเดิมนะแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนในตัวตอนครึ่ง นะก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมลืมพูดว่าสติกเกอร์เขาเปลี่ยนใหม่แต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญหรอกมั้ง นะสติกเกอร์ นะเปลี่ยนใหม่นะแล้วก็ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นี่สวยงาม3ชั้นเลยนะนี่ไม่ใช่หมูนะแต่เป็นไฟท้าย D-Max ใหม่นะครับ ก็ดีไซน์สวยดีนะสวยดีนะแล้วก็ฝาท้ายก็เปลี่ยนใหม่นะพอเป็น ตอนครึ่งเนี่ยฝาท้ายเปลี่ยนใหม่ให้รับกับไฟท้ายใหม่ นะที่เขาว่ากันนะ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้นะครับแต่ว่าไม่มีที่ล็อก ฝาท้ายนะครับก็เตรียมตัวหายได้เลย <laughs> ว่ะเขาไม่ทำมาให้ว่ะแปลกลาวนะแปลกลาวภาษาใต้บ้านเราขอเสนอคำว่าแปลกนะครับ ก็แปลกดีนะครับ นะนี่ก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะภายนอกก็ประมาณนี้นะ ด้านหน้าทั้งหมดนะฝากระโปรงหน้าไฟหน้ากระจกหน้ากระจังหน้า ล้อ แล้วก็ไฟท้ายฝาท้าย นะภายนอกเปลี่ยนประมาณนี้นะส่วนภายในก็เปลี่ยนไม่เยอะ นะการตกแต่งภายในเนี่ยก็สวยดีนะ เปลี่ยนมีรายละเอียดตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะสีเงินตรงนี้น่าจะลด ความเงามันลงมั้งหรือว่า อ๋อเมื่อก่อนเป็นสีเทานะตอนนี้เป็นสีเงิน ตรงนี้จะเป็นสีเงินนะ ก็ สวยดีนะตรงนี้สวยดีนะก็ตัดโครงตัดขอบหน้าจอ 8 นิ้วนะนี่จอ8 นิ้ว ไปไหนอีกนะ8 นิ้วนะครับ จอนี้นะ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายทั้งคู่นะแอร์ยังเป็นแบบแมนนวล แอร์ก็เป็นแบบแมนนวลนะอาจจะมีเสียงกุ๊บกับแทรกก็ขออภัยนะเพราะว่าเด็กมันมั่วซะเหลือเกิน นะก็นี่หน้าจอนี่สวยนะนี่หน้าจอตัวนี้สวยงามมากนะนี่หน้าจอแบบดิจิตอล7 นิ้วนะรู้สึกว่า7 นิ้ว 7 นิ้วนะครับ สวยงามบอกรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะเยอะครบครัน นะตัวนี้เป็น V-Cross Cab ก็มีขับ 4 นะเกียร์ธรรมดาก็คุ้นเคยกันดีหัวเกียร์ไม่รู้ยังสั่นอยู่หรือเปล่า นะต้องไปลองขับจริงกันนะแต่รถประเภทนี้น่าจะหาขับจริงได้ยากนะต้องซื้อแล้วก็มาขับเลย นะรถทดลองขับเนี่ยก็น่าจะยากนะโอ้โหน้ำลายกระฉูดกันเลยทีเดียวเชียว นะก็ภายในก็ประมาณนี้นะได้เบาะหนังนะแต่ว่าไม่รู้ตัดระบบ Coolmax ออกหรือเปล่า นะไม่แน่ใจเพราะว่ามันไม่ได้เขียนว่า Coolmax แล้วนะ ปรับลายใหม่เห็นไหมลายจะไม่ค่อยเหมือนตัวเก่าตัวเก่าจะดูดีกว่าหรือเปล่า นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะภายนอกภายในนะแล้วก็ราคานี่ตรงนี้ก็บอกมาแล้ว ไอ้ยาเลย คือแบบราคา 917,000 บาทไอ้ยะ บอกได้คำเดียวว่าแพงขึ้นเยอะมากนะแพงแบบ ไม่แน่ใจว่า 30,000 หรือ 40,000 นี่แหละนะ โอ้โหแพงจริงๆนะเอาเดี๋ยวมาดูสมรรถนะนี่เครื่องยนต์ก็ 3,000 นะ190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตรนะปรับให้รองรับมาตรฐานยูโร 5 นะที่จะมีผลบังคับใช้ในปีหน้านะก็ได้นะ นี่หน้าจอนี่เป็นของตัวท็อปนะไม่ใช่นะเขาเอาภาพมาประกอบเฉยๆตัวท็อปจะได้ 9 นิ้วเท่าเดิม นะนี่เห็นไหมตัวท็อปก็พูดถึงก็แล้วกันนะเราพูดถึง cab ก่อน แล้วก็มี Rough Terrain Mode นะ ทุกรุ่นที่เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะแม้ว่าจะเป็นตอนเดียวก็ให้มานะมี diff lock มาให้เอกลักษณ์ของ ขับ4ของ Isuzu นะมี diff lock ให้อยู่แล้วนะครับ โหมดขับเคลื่อน4ล้อก็ 2 SC SCL นะเหมือนเดิมทั่วไปนะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ นี่ตัวเกียร์ธรรมดาก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ นะมี USB-C มาให้นะนี่ USB-C มีนาทีนะตัวตอนเดียวก็มีมาให้นะ ร่วมสมัยแล้วตอนนี้ร่วมสมัยแล้วไม่ล้าสมัยแล้วรวมแล้ว นะลุยน้ำได้800มิลลิเมตรนะ ก็ประมาณนี้นะ นี่มันจะเป็นรายละเอียดของเจ้าตัว4ประตูซะเยอะนะตัว cab เนี่ยมันก็จะดูยากนิดนึงนะ อะไรอีกล่ะ นะพวกระบบ safety เซนเซอร์เนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะมันจะมีเฉพาะ รุ่น M นะซึ่ง Z Cab เนี่ยจะไม่ได้อยู่แล้วนะพวกนี้ นะนี่ก็ข้ามไปเลยก็ได้นะครับ นี่ครับมาดูหน้าจอนะนี่เห็นไหม หน้าจอใหม่หน้าปัดเรือนไมล์ไม่ใช่หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ที่ กว้างถึง7นิ้วนะโอ้โหเหมือนซีวิกนะเหมือนซีวิกรุ่นเก่าเลยนะตรงนี้7นิ้วนะ โคตรสวยนะ โคตรล้ำแมงอะไรเกาะตากูวะเนี่ย นั่นนี่โคตรดูดีนะเกรด Z ขึ้นไปถึงจะได้นะครับ นี่หน้าจอนะ ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะนี่ไฟหน้าสวยไหมนี่ไฟเลี้ยวก็จะเป็นตรงนี้เลยนะอยู่บริเวณนี้ไฟเลี้ยว นะตัวนี้เป็นตัว V-Cross M ก็จะแบบนี้แหละนะ ข้ามดีกว่า เอาเดี๋ยวไปดูรายละเอียดใน รุ่น Z Cab 4 Wheel นะครับ นี่ครับมีอาการค้างเล็กๆน้อยๆนะนี่ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะ Z Cab V-Cross Cab Z นะ ก็มีสีให้เลือกนะสีส้มใหม่สีดำสีเทานมแล้วก็สีเงิน นะทุกสีราคาเท่ากันหมดนะเพราะว่าถ้าเป็นสีขาวมุกก็จะเพิ่มเงินเข้าไปอีกนะ 917,000 บาทแพงจริงๆนะครับ แต่ก็ไม่สู้โตโยต้าได้โตโยต้าแคปเนี่ยล้านกว่าไปแล้วครับไอ้นี่ก็เดี๋ยวไม่นานก็ตามไปแล้ว <laughs> นะเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะ190แรงม้าแรงบิด450นิวตันเมตรล้อลอยขนาด18นิ้วสีเงินเบาะเฮ้ยมีคูแม็กเว้ยนะมีคูแม็กนะ มีคูแม็กเหมือนเดิม จอ8นิ้วมีกล้องมองหลังมาให้นะเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังพวงมาลัยเบรกระบบการสะเทือนล้อและยางเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดถึงอะไรมากมายนะมิติตัวถังด้วยนะ เราจะมาดูภายนอกสักเล็กน้อยนี่ไฟหน้า bi-beam LED projector นะปรับระดับสูงต่ำ นะน่าจะมีแหละที่เป็นสวิตช์ นะมีระบบไฟหน้า Follow Me Home ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติไม่มีนะนี่ไฟตัดหมอก LED ไฟท้าย LED กระจังหน้าสีเงินและเทาเข้ม นะไม่ใช่เป็นโครเมียมนะเป็นสีเงิน และเทาเข้มนะ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถกระจกมองข้างสีเดียวตัวรถพร้อมปรับไฟฟ้ามือจับโครเมียมคิ้ว ขอบโครเมียมอะไรวะ คืออะไรวะเนี่ยไม่รู้นะตัวนี้ไม่รู้มันคืออะไรนะ แล้วก็ PB อะไรเนี่ยตกแต่ง ฟิล์มนะไม่รู้เหมือนกันคืออะไรครับบันไดข้างสีเงินมีมาให้กันชนท้ายแบบติดกับตัวรถสีเดียวตัวรถนะสปอยเลอร์หลังไม่มีเสาอากาศเป็นแบบมาตรฐานกระจก บังลมแบบอัดซ้อนนิรภัย นะที่ปัดน้ำฝนหน่วง เวลาด้านหน้า ก็ทั่วไปมีนะด้านหลังไม่มีอยู่แล้วนะเพราะไม่ใช่รถ SUV นะปัดน้ำฝนออโต้ไม่มี อะไรเนี่ยราวหลังคาคิ้วคาวคิ้วหลังคา มีน่าจะมีราวหลังคาไม่มีอยู่แล้วนะเพราะไม่ใช่สีประตู นะประตูท้ายเปิดปิดด้วยไอ้นี่มันของมีเวกนี่หว่า แต่ก็ประมาณนี้นะ ที่เปลี่ยนไปภายนอกเอามาดูภายในนี่ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นขึ้นมาเลยนะมาตรวัด ก็คือ7นิ้วเลยนะ MID 7นิ้วเลยนะมีระบบเปลี่ยนเกียร์ให้เพราะเป็นเกียร์ธรรมดานะพวงมาลัยหุ้มหนัง ปรับระดับ4ทิศทางสูงต่ำเข้าออกได้นะสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมีมาให้สวิตช์ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติมีมาให้นะแต่ว่ายังไม่แปรผันนะ แล้วก็ paddle shift ที่เกียร์ไม่มีอยู่แล้วนะเพราะเป็นเกียร์ธรรมดานะตกแต่งคอนโซลหน้า ด้วยหนังสังเคราะห์นะมีอยู่แล้วนะเกรด Z เนี่ยมีตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะที่วางแก้วก็มี เอ้ยไม่ใช่ที่วางของช่องอเนกประสงค์ช่องก็คือช่องวางของตรง คอนโซลกลางมีนะครับ แล้วก็ คอนโซลกลางมีช่องเก็บของครบอะเอาง่ายๆประมาณนี้กันนะชุดแต่งประตู silver metallic แล้วก็ว่ากันไปนะมือจับด้านใน silver ก็มีกระจกขึ้นลงอัตโนมัตินี่มันปกติอยู่แล้ว central lock มีอยู่แล้ว <laughs> กุญแจรีโมทมีอยู่แล้วนะ push start ไม่มีนะในเกรด Z ขับเคลื่อน4ล้อ cab นะครับ อะไรเนี่ย remote engine นี่ก็ไม่มีอยู่แล้ว เครื่องเสียง8นิ้วไม่มีอยู่แล้ว เอ้ยไม่8นิ้วมีสินะ USB-C ลำโพง6ตำแหน่งนะ มี tweeter ด้านบนหลังคาด้วย ระบบความเย็นมีอยู่แล้วนะกรอง2 PM 2.5 ก็มีอยู่แล้ว นะก็ช่องแอร์ตอนหลังเนี่ยก็ไม่มีนะเพราะเป็น cab นะครับ อะไรวะเนี่ย ช่องต่อ DC 12 โวลต์มีอยู่แล้วนะ แต่ด้านหลังไม่มีนะเพราะเป็น cab นะครับต่อข้ามไปกันบังแดดใจเก็บแว่นอะไรเนี่ยมีอยู่แล้วนะเกรด Z นะคุ้นเคยกันดีนะครับอ้างอิงจากตัวเก่าได้เลย นะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูความปลอดภัยนะที่ได้เพิ่มเข้ามาหรือเปล่า นะพวก LED อะไรนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะถุงลมก็มี2ลูกนะเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย ก็ cab ได้อะไรเพิ่มเติมบ้างล่ะ ระบบความปลอดภัย ก็มีเหมือนเดิมนะ ESP TCS HSA HDC พอดีเราอยู่บ้านแม่ยายนะแล้วบ้านแม่ยายอยู่ติดถนนนะเขาก็มีรถวิ่งผ่านไปมาก็เสียงดังบ้างก็ขอไป น้ำนี่แปลกนะขับ4ไม่ให้ระบบ trailer มา trailer ลากจูง survey อะไรพวกนี้มานะ มันก็สำคัญนะ แต่ไปให้ในตัว MU-X ตัวเริ่มต้นก็มีนะตัวนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ให้ ตัวนี้ TSC เนี่ย Trailer Sway Control ควบคุมส่วนท้ายเนี่ยมันควรจะให้มานะรถขับ4 Blind Spot ก็ยังไม่มีนะ Rear Cross ก็ไม่มีช่วย เตือนขณะถอยอะไรพวกนี้ไม่มีนะเหมือนเดิมนะแทบจะเหมือนเดิมเลย นะก็เดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปกันว่าได้อะไรใหม่บ้างนะครับ ครับก็มาสรุปกันนะว่าสิ่งที่ได้ มาใหม่นะในตัว 2024 V-Cross Cab นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับสิ่งที่ได้มาใหม่ก็คือเนี่ยการดีไซน์ด้านหน้าทั้งหมดเลยนะที่ใหม่ นะล้อใหม่ฝาท้ายใหม่ไฟท้ายใหม่ นะส่วนภายในก็ได้ จอกลางใหม่ จอกลางใหม่นะครับมาตรวัดใหม่ นะแล้วก็การตกแต่งบางส่วนที่ใหม่ แค่นั้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็ได้รับ Terrain Mode มานะแล้วก็ราคาขึ้นไป 917,000 นะของเดิมเนี่ยมัน 800,000 กว่าๆนะ 800,000 เท่าไหร่แล้วไม่รู้แล้วนะแต่ว่า 800,000 กว่า ก็ขึ้นมาใช้ได้นะใช้ได้เหมือนกัน ก็ถามว่า แพงไหมมันก็แพงนะมันก็แพงนะ เราก็เคยพูดไปแล้วนะก่อนที่เขาจะเปิดตัวนะวันที่ผมไปพูด ในสวนทุเรียนนะครับก็คืออยากเห็นแคป ก็คืออยากให้เพิ่มลายผลิตนะเป็นตัวแคป ตัว cab ธรรมดานะ เหมือนกับ Space Cab 4x4 ก็ได้นะ V-Cross Cab ตัวเริ่มต้นก็ได้นะแต่มันไม่มีนะ มันก็เหมือนเดิมเลยนะแทบจะเหมือนเดิมไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะเนี่ย นะรายการผลิตเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ราคามันค่อนข้างที่จะสูงแล้วถ้าคนเอามาแบบบรรทุก ปาล์มน่าอยากนั่งได้ด้วยบรรทุกของได้ด้วยอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ตัวนี้มันก็ตอบโจทย์นะ แต่มันค่อนข้างที่จะแพงนะเขาก็ไม่ได้ทำมานะมันควรที่จะมีนะตัว S ตัวเริ่มต้นเขาเรียกว่าตัวเริ่มต้นขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นแคป นะมันควรที่จะมีแต่ตัวนี้ก็มีแค่นี้ให้เลือกก็ไม่เป็นไรนะมันขายดีอยู่แล้วนะแฟนคลับอีซูซุก็มีอยู่แล้ว นะเหมือนกับเขาให้ไปเล่นถ้าใช้งานก็ตอนเดียวไปเลยอะไรพวกนี้นะมันก็ต้องทำใจนะสำหรับใครที่จะซื้อรถคันเดียวแล้วก็ใช้แบบครบๆเนี่ย ก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะแต่ว่าราคาสูงนะ ก็ไม่ว่ากันนะก็ไม่ได้เพิ่มหลายอะไรมา โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเป็นไงกันมั่งนะ แคป V-Cross Cab ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ โดนใจกันหรือเปล่าราคาแพงไปไหมนะก็ลองคอมเมนต์กันดูนะถ้าสายแคปก็ต้องตัวนี้แหละค่อนข้างที่จะครอบคลุม แล้วก็ครบในตัวเดียว ลูกปลาก็มาครับ ก็รถลูกปลาก็ผ่านไปแล้ว โอ้โหมีทุกรถเลยมีทั้งรถทุกไม้ยางรถทุกลูกปลา จะปวดหัวจะปวดนะ ก็ไม่เป็นไร ก็ นี่แหละ ตอนตัวนี้ถามว่าขายดีไหมก็เห็นบนท้องถนนค่อนข้างที่จะเยอะนะตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแม่ยายนะครับ ก็คือทำคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับก็แคปขับเคลื่อนสี่ล้อก็ขายค่อนข้างที่จะดีนะบนนี้ นะผมมองว่าถ้าทำตัว เกรด S มาใน V-Cross Cab เนี่ยผมมองว่าน่าจะดีนะแต่ไม่มีก็เรื่องของเขาอะนะก็เลือกใช้เอาดู นะก็ประมาณนี้แล้วกันถูกใจกันหรือเปล่าลองคอมเมนต์กันหน่อยนะอยาก มีอะไรเพิ่มเติมมั่งนะก็ลองคอมเมนต์กัน นะสาวกก็น่าจะชอบแหละ นะโอเคคลิปนี้มานี่แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม